ลาบตะเพียนบ่
มาแล้วปลากระมังครับแล้วนะ เป็นปลากระมังครับผมนี่ ยอดกระมังก็มาครับผม เดี๋ยวหน่อยก็คุก็มาครับกระมังมาแล้ว นี่ครับนะ ปลาทูครับผมปลาทู ไม่ต้องออกทะเลก็มีครับผมในน้ำจืดก็มีครับปลาทูนี่ครับ ไม่ต้องไปซื้อตามรถปลาทูแม่กองนะครับเนี่ยมีปลาทูบางบ่อครับ บ่อล้างบางบ่อครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดูผลงานนะครับที่ตกข้างๆด้วยกันครับนี่ครับ ผลงานก็อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย ครับ ดูของน้าทีมกับ น้ารักครับผม นี่ครับผม อลังการงานสร้างครับนี่ครับ คางดำหรือคางแหล่นะครับ นี่ครับนี่ครับน้าทีมกับน้ารักครับผมนี่ครับผลงานสองคนครับผมถือว่าสุดยอดครับนี่ครับ สุดยอด ครับผม งานปลารวม ถือว่า กินจัดวัดกระจายครับผม เป็นสายขาวล้วนๆเลยนะครับนี่ครับสองชังของเราครับผม มีแต่แบบ รุ่น โอ้โหทำปลาส้มนี่สุดยอดครับผมนะครับ ส้มปลาตะเพียนปลานิลปลาหมอข้างดำ ปลากระมัง ปลาตะเพียนทองนะครับ นี่ครับ ดูครับสองกระชังครับผม ดูตัวปลานิลปลาหมอข้างดำครับ นี่ครับ สองกระชังแบบกินจัดวัดกระจายครับนะสำหรับ หมายบ่อล้างบางบ่อครับ นี่ครับนะเราก็ เดินทางมาถึง หน้าบ่อล้างบางบ่อแล้วครับมาดูครับสภาพฝนตกครับผม ไม่คิดว่าฝนจะตกนะครับ ก็ดูจาก ที่จอดรถก็มีแค่นี้ครับรถใหญ่จอดได้แค่2คันนะครับนะถ้าไม่เอามาปิดทางอีกนะครับ ก็มอไซค์จอดนี่เราต้องเดินลุยไปนู่นนะครับ ลุยขี้โคลนเข้าไปข้างในครับประมาณ200เมตรได้ครับ200-300 เมตรอยู่ประมาณนี้ครับ ก็เราเดินทางมาถึงหน้าบ่อก็ 6:40 นะครับ ก็วันนี้ก็มากับ บ่าวหนิงฟิชชิ่งครับหรือน้าหนิงนะครับ ก็สภาพบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผม จะพาเดินลุยโคลนเข้าไปครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับรถเราก็จอดตรงนั้นครับนี่ก็รถน้าที่มาก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยน้าเขาก็เพิ่งมาครับก็กำลังจะเตรียมของเดินเข้าไปข้างในนู่นนะครับ เขาอยู่ประมาณนี้ครับ ดูจากทางเข้าครับนาดูครับดูหนึ่งครับน้าหนิงเลื่อนเลยครับ ว่าทางค่อนข้างที่จะโหดมากครับดูครับ นี่ครับ ที่มาพร้อมกันนะก็ มีอยู่4 คนอีกคนหนึ่งกำลังนู่นกำลังมาครับ ดูครับสภาพทางเขาหน้าหมายบ่อล้างบางบ่อครับ ใกล้จะถึงแล้วครับนะที่มองเห็นเขียวๆอยู่นู่นนะครับ ตรงขอบบ่อนะครับ เดี๋ยวจะพา ลุยขี้โคลนเข้าไปครับโอ้ เละลำบากยังไง การตกปลาต่อให้ลำบากขนาดไหนก็ ไปครับนะ นี่ครับ ดูครับโอ้ นะครับที่เห็น มองเห็นซุ้มอยู่นะครับนั่นคือขอบบ่อนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับผม เป็นบ่อล้างบางบ่อนะครับนะเป็นหมายฟรีนะครับ จะมีเรือ รับส่งไปกลับนะครับเป็นเรือของลุงเปียกนะครับ นี่ครับ ไปกลับ40 บาทนะครับถ้าใครอยากข้ามฟากนะครับ <laughs> ดูครับเราได้ลุยน้ำเข้าอย่างนี้เลยนะครับนะ ทางเข้าอย่างโหด ดูครับโอ้โหอย่างโหด ดูครับ <laughs> สภาพ ใครที่ใส่รองเท้ามานะครับ แนะนำให้ถอดทิ้งเลยนะครับให้ใส่ตีนเปิ่มดีที่สุดนะครับ ผมยังถอดทิ้งไว้รถครับผม นี่ครับ เรามา ใครถึงขอบบ่อแล้ว นี่ครับ เอาเรื่องครับดู หนาวขนของมาดูเดินลำบากเลยนะครับ สำหรับใครที่จะมานะครับแนะนำอย่าเอาของมาเยอะครับผมเป็นภาระมากครับ <laughs> น้อยได้ยิ่งดีครับผม นี่ครับ บ่อล้างบางบ่อครับผม บ้านเอื้อล้างนะครับแต่ว่าไม่สะอาดนะครับดำเหมือนเดิมครับเนี่ย บ้านเอื้อล้าง วันนี้ครับผม เดี๋ยวเรา จะรอ เรือลุงเปียกมารับนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงค่อยว่ากันครับผม ตอนนี้เรามาถึง ขอบบ่อแล้วครับ นี่ครับ น้าทีมบอกเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวตามมานะครับเดี๋ยวก็ นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะ รอแกมารับไม่รู้ว่าจะมารับได้หรือเปล่าครับ ผักตบเยอะมากครับ ประมาณนี้ครับ ดูความลำบากนะครับ ใจรักในการตกปลา ถึงลำบากแค่ไหนเราก็ ลุยมานะครับนะดูครับ ดูน้าหนิงอยู่นู่นนะครับน้าหนิงกำลังถอดเสื้อผ้าครับเราลุยลอยน้ำข้ามมานะครับรอเรือไม่ไหวครับดู จากผักตบนะครับ เยอะมากครับผม เมื่อก่อนแถวนี้จะไม่มีผักตบนะครับตรงที่เขาทำแพไว้นะครับ มันจะโล่งไปหมดนะครับดูครับ ตอนนี้ <laughs> ผักตบปิดนะครับ นู่นนะครับน้าทีม กับ เพื่อนน้าทีมก็อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปอยู่โซนนู้นแหละครับเรารอน้าหนิงก่อนนะครับเราจะเดินไปนู่นนะครับ นี่ครับผมลอยน้ำข้ามมาครับผม ขนของ 2-3 เที่ยวครับ นี่ครับ น้ำไม่เท่าไหร่นะครับแต่ผักตบแน่นครับผม เราต้องแหวกผักตบมาครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดที่ เราจะตกครับผมตรงนู้นครับ รอเรือไม่ไหวครับผม นี่แหละครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ลงเสร็จแล้วนะครับนะ เราจะลงเบ็ดอยู่จุดนี้นะครับ4 คันนะครับ ก็สภาพรอบๆบ่อล้างนะครับตรงนู้นก็ ผักตบปิดนะครับ นี่ก็เป็น บ่าวนิงฟิชชิ่งครับผม
สวัสดีครับ
น้านิงครับผมครับ ขอนี้ก็เป็นน้าที่มานะครับก็ เดินพาไปหาอาจารย์ครับเนี่ย ก็หน้าทีมก็จะลงอยู่จุดนี้นะครับเนี่ยหน้าทีม Channel ครับผม กำลังเตรียมของครับแล้วก็น้ารักครับผมนี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับ กับน้าทีมก็จะลงอยู่จุดนี้ครับผม ลงคนละ 2-3 คันนะครับ ก็สภาพบรรยากาศฝนตกลินฟ้าปิดนะครับ วันนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ กราบสวัสดีครับนาที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผมช่องน้าหลิวคนปั้นเหยื่อวันนี้นะครับผมก็พาน้ำออกหมาย ตกปลานะครับยัง บ่อล้างบางบ่อนะครับเขตบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 27 กันยายนนะครับพ.ศ. 2568ครับนาก็ วันนี้ฝนตกครับนา สภาพอากาศปิดนะครับวันนี้ก็ มากับทีมงานบ่าวนิงฟิชชิ่งหรือน้าหนิงนะครับแล้วก็อยู่ข้างหลังนะครับ
สวัสดีครับ
น้าหนิงครับผมแล้วก็น้าทีมแล้วก็ น้ารักนะครับก็นั่งอยู่ข้างๆนะครับ ก็วันนี้ มาลุยขี้โคลนกันแต่เช้าครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้นาได้รับชมหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้อากาศค่อนข้างปิดนะครับตัวนี้ก็ฝนตกลินนะครับ ก็มาดูอุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้วันนี้ครับผม ก็เหมือนเดิมครับนาก็จะเป็นคันเบ็ดอาชิโน่นี่ครับโลคอนนะครับขนาด7ฟุตนะครับเบ็ดคันอยู่ที่8-17นะครับ ก็สายเอ็นของเราก็จะเป็นของบิ๊กเกมนะครับ15 ปอนด์ครับตัวนี้ครับ ตะกั่วของเราก็เป็นนี่ครับ15 กรัมมะเฟืองนะครับ15 กรัมมะเฟือง ที่ผมติดสีๆไว้นี่คือเขาลอกนะครับผมก็เลยเอาแผ่นนั่นมาติดไว้นะครับสำหรับคันอาชิโน่ครับผม ก็มาดูเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ครับผมก็ เหยื่อเหลือมาจากบ่อ200 ไร่นะครับนะ ก็เฮียไป C4 C3 นะครับ C3 ที่หาบางพีร้านขายอุปกรณ์ตกปลา C3 นะครับ เขาตั้งชื่อเหยื่อตัวนี้ว่าเหยื่อผีบอกนะครับนี่ครับที่เหลือมาจากบ่อ200 ไร่ครับผม สูตรนี้ก็คือผมคิดเองนะครับก็ผสมน้ำตกได้เลยครับสำหรับเหยื่อสูตรนี้ ก็จะมีพวกนี่ครับเป็นกากมะพร้าว อบแห้งนะครับมาผสมเพิ่มนะครับนิดหน่อยครับ เป็นไฮเกรดครับ CP 9933ครับผม นิดหน่อยครับ ชิ้นเขียวของเราก็จะเป็นเม็ดโฟมแล้วก็มันหมูหมักน้ำแดงครับผมเนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ตะกร้อที่เราเลือกใช้ก็เหมือนเดิมครับนะก็เป็น ตะกร้อตายขนาด2เซนครับผม เบ็ดชินุ 0.8 กับเบอร์1นะครับตัวข้างล่างนี้เป็นเบอร์1ครับข้างบนจะเป็น 0.8 ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงเบ็ดไม้แรกกันเลยครับผมไปเลย ก็เบ็ดไม้แรกเราลงตอน 8:30 นะครับนานาก็กินคามือเลยครับผม ก็ไปลุ้นกันยาวๆครับผม นี่ครับก้อนเหยื่อเราก็อยู่ประมาณนี้ครับตัวบนก็จะเป็นเม็ดโฟมครับแปะเอาครับตัวล่างนี่เป็นชิ้นเจียวมันหมูน้ำแดงครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาใหม่นะบ๊ายบาย
ดูครับดูก้อนเหยื่อประมาณ <laughs> ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงครับประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อเน็ต ที่โดนเลย ไม่ได้วัดไม่เป็นเลย
นี่ครับผม แต้มแรกเป็นตะเพียนครับผม แต้ม2แต้ม3มาเป็นปลาทูครับผมนี่ครับผม ว้าวุ่นอีกแล้วครับผม
ว่างไว้ยังมือก่อน
เอาอีกแล้วนะครับนานาดูครับ
ยัง ว้าย
แซงตามไปได้กับนี้ไปแล้วยัง
ผมเมื่อย เมื่อยได้เขามากเลย เงียติดแดดเลียดเนาะทีมน้องมึงดูนี่ตัววะนี่
ในสายพักต้มยัน ลมมาทัน
เป็นตะเพียนหางแดงครับผม เอาแล้วครับผมเอาแล้ว เป็นปลาตะเพียนครับผมกินเม็ดโฟมครับ นี่ครับผมสำหรับ ตัวปลาตะเพียนครับผมก็ ไซส์อยู่ประมาณนี้ครับ ไซส์ปลาตะเพียน ก็โดนปลาตะเพียนกับปลาตะเพียนหางแดงถล่มครับช่วงนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม
เรียก เป็นเรือละมาหมด
ปลาทูครับผมปลาทูมาแล้วตะเพียนทองครับผม แล้วก็เป็นตะเพียนเล็กครับผม
เอามีปลาทูเขาบ่
มีปลาทูนะทีม บ่ต้องไปทะเลก็มีปลาทูครับผม
เริ่มยิ้มแล้ววะ เริ่มจากนิ่งแน่เนาะ
เนี่ย
เริ่มมาจัด
ตะเพียนมาอีกแล้วครับผม เริ่มจากนิ่งแล้วผม เอาแล้วกดแล้วกดแล้วกด เป็นตะเพียนครับผม ตัวนี้เป็นปลานิลครับนี่ครับ นี่ สองคันนี้เลยครับผมนี่ครับ นี่ครับ มาแบบนี้เลยครับผม ปลาทู ตะเพียนครับผม นี่ครับ ตะเพียน นี่ก็ตะเพียนครับผม สองคันแล้วครับเอาเนี่ย ตะเพียน ตะเพียนสวยๆครับผมกำลัง เก็บเอ็นคันนี้ครับผม สวยๆครับ อีไก่บ่เอาเลย
เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยว
ฮะ
ยมแห้งก็ยังอยู่
เอ๊ะ โอ้เอาอีกแล้ววะ เนาะ หางแดงครับหางแดง แดงน้อย ตะเพียนวะ
ได้ลาบตะเพียนบ่
มาแล้วปลากระมังครับแล้วนะ เป็นปลากระมังครับผมนี่
กำลังขึ้นมา
ยอดกระมังก็มาครับผม เดี๋ยวหน่อยก็คุก็มาครับกระมังมาแล้ว นี่ครับ ใส่ปลากระมังครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับใส่ปลากระมัง ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมปลากินเรื่อยครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนซะส่วนใหญ่นะครับ ฝั่งหน้าทีม โดนปลาหมอข้างน้ำถล่มนะครับแต่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับ เงาดึงเราดึง เป็นปลากระมังอีกแล้วครับผม ตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ปลากระมังบ่ อ้าวปลาทูครับผม
เอามีประตูวะ
ปลาทูครับ
ไม่ได้ไปทะเลแล้วนี่
ปลาทูปลาทู นี่ครับนานะ ปลาทูครับผมปลาทู ไม่ต้องออกทะเลก็มีครับผมในน้ำจืดก็มีครับปลาทูนี่ครับ ไม่ต้องไปซื้อตามรถปลาทูแม่กองนะครับเนี่ยมีปลาทูบางบ่อครับ บ่อล้างบางบ่อครับประมาณนี้ครับผม ก็ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับนานาก็ เป็นเวลา บ่ายโมง 20นะครับนานาช่วงนี้ ก็ ถือว่าวันนี้ก็ยังมีผลงานให้นานาได้รับชมเหมือนเดิมครับนานาก็ เหยื่อที่เราเหลือมาจากบ่อ200ไร่นะครับบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มาปรุงแต่งมาเพิ่มไฮเกรดกับกากมะพร้าวใส่นะครับ เป็นเหยื่อที่เฮียไปC4 C3 C3 นะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาตั้งชื่อเหยื่อว่า เหยื่อผีบอกนะครับก็ มีแต่สายขาวนะครับนานาก็มีคางดำผสมเล็กน้อยนะครับที่เหลือก็เป็นพวกปลาตะเพียน มีปลาหลากหลายนะครับก็จะมีพวกปลาตะเพียนทอง เป็นปลากระมังนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปลาตะเพียนซะส่วนใหญ่นะครับก็ถือว่าวันนี้ผลงาน ของผมกับน้าหนิงนะครับก็ถือว่า โอเคครับสำหรับหมาย บ่อล้างบางบ่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปักหมุดทางเข้าให้เหมือนเดิมแต่ทางเข้าค่อนข้างที่จะเละนะครับช่วงหน้าฝนครับ ถ้าจะให้ดีก็ให้มันหมดฝนไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูผลงานปลารวมของผมและของน้าหนิงแล้วก็น้าทีมกับน้ารักนะครับที่อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูผลงานปลารวมของเราวันนี้ครับผมว่าได้มากน้อยเพียงไหนครับผมไปเลยครับผมไปเลย เดี๋ยวดูผลงานนานะครับที่ตกข้างๆด้วยกันครับนี่ครับ ผลงานก็อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย ครับ ดูของน้าทีมกับ น้ารักครับผม นี่ครับผม
เลยป่า
อลังการงานสร้างครับนี่ครับ คางดำหรือคางแหล่นะครับ นี่ครับนี่ครับน้าทีมกับน้ารักครับผมนี่ครับผลงานสองคนครับผมถือว่าสุดยอดครับนี่ครับ
มาเล่นป่า
สุดยอด
นาหลิวคนนั้นหนิง
ครับผม
เล่นโคลนเล่นโคลน
นี่ครับ
ทีม
ประมาณนี้ครับผมกับ หมายบ่อล้างบางบ่อครับ ผลงานปลารวมของเราครับนะ ดูผลงานปลารวมครับ ตัวนี้ครับผม งานปลารวม ถือว่า กินจัดวัดกระจายครับผม เป็นสายขาวล้วนๆเลยนะครับนี่ครับ สองชังของเราครับผม มีแต่แบบ รุ่น โอ้โหทำปลาส้มนี่สุดยอดครับผมนะครับ ส้มปลาตะเพียนปลานิลปลาหมอข้างดำ ปลากระมัง ปลาตะเพียนทองนะครับ นี่ครับ ดูครับสองกระชังครับผม ดูตัวปลานิลปลาหมอข้างดำครับ นี่ครับ สองกระชังแบบกินจัดวัดกระจายครับนะสำหรับ หมายบ่อล้างบางบ่อครับนี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นี่ก็ เราก็จะเตรียมเก็บของครับน้าหนิงบ่อหนิงฟิชชิ่งครับผม สุดยอดครับ
สุดจัดครับวันนี้ครับสุดจัดครับโอ้โหดครับ
นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ผลงานผมน้าหนิง น้าทีมน้ารักแล้วก็น้าอยู่ข้างๆนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ผลงานก็กินจัดวัดกระจายอยู่ครับนะ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็จะเป็นส่วนมากเป็นสายขาวนะครับ ดูน้าหนิงครับ ถือมานี่เป็นกระมังครับ ก็มีรุ่นนี้ครับเป็นสายขาวนะครับ ก็ถือว่าผลงานวันนี้ถือว่าโอเคครับผมนะ เดี๋ยวไงผมจะปักพิกัดหมุด ไว้ข้างหน้าทางเข้านะครับ ถ้านาจะมา รถใหญ่ไม่แนะนำให้มาครับผมช่วงนี้เพราะว่า ฝนตกรถใหญ่เข้าไม่ได้เลยครับมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไม่ได้ครับต้องเดินลุยน้ำมาครับน้ำที่จะมานะครับ ผมก็ ฝากนะครับว่าอย่าเอารถใหญ่มาครับผมก็แนะนำเลยครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผม กับน้าหนิงบ่าวหนิงฟิชชิ่งนะครับ ก็ต้องขอลาน้าไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมกับน้าหนิง ก็ต้องขอลาน้าไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะไปทำคลิปอะไรทำคลิปที่ไหนตกปลาที่ไหนก็รอติดตามและให้กำลังใจครับสำหรับช่องน้าหลิวคนปั้นเหยื่อผมจะขึ้นไว้ตรงนี้ครับผมเหมือนเดิมครับ ก็เข้าไปติดตามและรับชมกันเยอะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้าหนิงนะครับ ต้องลาน้าไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย